สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Poppy ไอ ที วันนี้เราจะมานะครับ ก็แกะกล่องนะซื้อ เจ้าตัว ลำโพงลำโพงนะครับกับ sound card มานะครับเพราะว่ามือเมื่อ คอมพิวเตอร์นะครับไม่สามารถใช้ ใช้เสียงเนี่ยนะครับผ่านคอมได้ก็ ซื้อเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม เลยดีกว่านะครับ ตัว sound card เนี่ย ทางเจ้าของร้านก็ใส่อันนี้ทางนี้ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ นี่ นี่ฮะ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลำโพงบลูทูธ ลำโพง คอมพิวเตอร์ แบบเสียบตั้งโต๊ะนะครับ นี่ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ดู นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งโต๊ะได้ สะดวกนะครับ นี่ฮะ รีวิวสินค้าไอทีนะครับตอน รีวิวนะครับ ลำโพง คอมพิวเตอร์และ sound card นะครับ หน้าตาประมาณนี้ sound card เล็กๆครับมันมี มีเอ่อเขียวก็คือลำโพงครับลำโพง ส่วน ส่วนส้มเนี่ย สีอะไรสีน้ำตาลเหรอ ก็เป็นไมโครโฟนครับดู คือเป็น sound card ยู เอส บี ครับ มีปุ่ม control นะครับ นะครับ นี่ฮะ ก็เสียบเข้าคอมได้เลยนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็เสียบเข้าคอม ทำไมผมถึงใช้กับพอ กับตัวนี้ได้ครับเพราะว่านะครับ ตัว ตัวของ ลำโพงนะครับ มันต้องเสียบเป็น ยู เอส บี เท่านั้นจึงจะสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ นะครับเป็น ยู เอส บี เลยนะ นะครับ ยู เอส บี ก็อาศัยเสียบกับ ตัวเราเตอร์เอา เพราะว่ามันมันเต็มแล้วหาที่ใส่ไม่ได้นะครับ เนี่ย นี่ฮะประมาณนี้ก็เสียบตู้ เสียบเข้าไปครับ เสียบกับเราเตอร์ สายชาร์จโทรศัพท์ปกตินะครับ ติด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 นี่ใช่แน่นอนนะฮะ นี่ฮะ หน้าตา ประมาณนี้ฮะ แกะพลาสติกนะนี่ นี่ฮะ ใส่ นี่ฮะไมโครโฟนครับอันนี้ไมโครโฟนต้องเป็นนะครับ สองรูสองขีดเท่านั้นนะสองขีดนะครับ นะไม่ใช่สับไม่ไม่ใช่สองไม่ใช่เอ่อ ขีดเดียว นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สามขีด ไม่ใช่ สามขีดนะฮะแจ็คต้องเป็นแจ็คขนาดนี้นะครับทุกคนดู แจ็คขนาดนี้นะครับ เสียบ เสียบเข้าไป นะครับ นี่ฮะแล้วก็ เสียบกับคอมพิวเตอร์ ได้เลยครับ เสียบตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ มันใหญ่เกินนะครับแล้วก็มันกินความจุของ เจ้าตัว เจ้าตัวเจ้าตัวเมาส์นะครับดู นะฮะกินความจุมาก จนได้ จนได้ถอดตัวเมาส์ออก นะครับอะไรจะขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวถอดเสียบเข้าไปใหม่ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ ประมาณนี้ครับ ใหญ่มาก นะครับดูทุกคน แล้วก็ ค่อยๆมาย้ายเข้ามาตรงนี้ครับ กินพื้นที่จริงๆครับ ยู เอส บี ยู เอส บี sound card นะครับ โลโล โลโลได้ยินไหมเนี่ย อันนี้น่าจะได้ยินนะแต่ว่ายังไม่เคยเข้า อันนี้เพิ่งเคยเข้าไลฟ์นะครับ อันนี้ อ่าตามนี้ครับทุกคน เสียงก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่า มันผ่อนเสียงไม่ได้ เสียอย่างเดียวครับผ่อนเสียงเอามาอยู่นี่ผ่อนเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณที่ให้การรับชมนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่า Poppy IT นะครับ และช่องอ่า Poppy ผู้ไทยไลฟ์สไตล์นะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะครับ นะครับขอบคุณที่การรับชมแถมนะครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังใช้
รู้ว่า
เจ้า อ่า
น่าจะเป็นอย่างนี้
นี่ฮะ
อย่างนี้คือลักษณะการ หักภาษีหน้าที่จ่ายที่คือ
ดูดูดู นี่ไง
แต่สถานที่ตั้ง
sound card USB ครับแต่ว่าใหญ่มากจริงๆนะครับผม
ที่ตั้งอยู่ อ่า สหรัฐอเมริกาก็คือเวลา
นี่ลำโพง
เวลายูทูบจ่ายตังค์ให้ใครเนี่ย
สองเครื่องเลย
ยูทูบ ก็หัก